สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ 8 สิงหาคม 2567 นะคะ FC ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกแต่ละรอบนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจให้ก็รอดูเลขเด่นประจำวันหรือมัดรวมได้ที่ท้ายคลิป นะคะทุกท่านค่ะส่วนคู่ด้านบน FC ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะ คู่ด้านบนคือการหาความน่าจะเป็นให้เท่านั้น ดูแต่ละเด่นก่อนนะคะ1เด่นมีทั้งหมด6คู่นะคะ แล้วก็ดูก่อนว่าท่านชอบไหม แต่ว่าถ้าท่านไม่ชอบก็ดูมัดรวมนะคะ มัดรวมทั้ง5นอยมีทั้งหมด6คู่เหมือนกันนะคะทุกท่าน สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะทุกคนเรามาดูวันที่7ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด วันที่7นะคะจะให้เด่นเฉพาะกิจ1และ0มา2 1 2 7 5พี่น้อง เด่นมา1นะคะมาคู่ตัวเจาะ1 2 2 1กาชาติจะให้8และ7มา6 8 6 7 9นะคะทุกคนวันนี้มาเด่นแยกกับ มัดรวมนะคะทุกคน คู่ด้านบนหลุดพี่น้องมาทั้ง8และ7นะคะทุกท่านค่ะ พิเศษนะคะจะให้2และ1หลุดนะคะทุกคนใจเบิ้งผลผิดเนาะพี่น้องมา3 3 5 9 9ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคนวันนี้มา9เลขเด่นประจำวันเนาะค่ะทุกคนค่ะ เด่นแยกหลุดมัดรวมหลุดมัดรวมมา5นะคะทุกคนมาคู่ตัวเจาะมัดรวม3 5 5 3นะคะ น้อยปกติใจให้3และ2มา0 7 0 1 9ค่ะทุกคนหลุดนะคะวันนี้มัดรวมก็ถือว่าไหลใช้ได้นะคะทุกคน9มานะคะ VIP 2และ1นะคะมา2 5 2 8 7เด่นมา2เข้าคู่2 5 5 2หน่อยสุดท้ายตัวเจาะไม่มานะคะทุกท่าน มาคู่ตัวเจาะมัดรวมนะคะทุกคน2 5 5 2เนาะพี่น้องวันนี้คู่มัดรวมมาทั้งหมด2คู่นะคะ3 5 5 3 2 5 5 2นะคะทุกท่านคะ สำหรับเมื่อวานนี้3ตัวหลุดนะคะวันนี้วันที่8นะคะใจก็ผลการออกรางวัลวันที่7มา4ตัวบนน้อยปกติ6070น้อยพิเศษ 3 5 หน่วย VIP 8 2 5 2 6บวก7บวก5บวก3บวก3บวก5บวก8บวก2บวก5บวก2ได้46นะคะ46ลบ1เหลือ45บวก1ได้47นี่คือผลลบและผลบวกที่ใจจะมาหาความน่าจะเป็นให้ท่านได้รับชมนะคะ ส่วนคู่ที่ใจปิดกาไว้ก็คือคู่ตัวกลับของ ผลลบและผลบวกและผลรวมนะคะทุกคนเรามาดูค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะใครอยากได้3ตัว451ถึง459 461ถึง469 471ถึง479นะคะทุกคน มาดู2ตัวนะคะมาจากไหน561มาจากไหนคือตัวท้ายนะคะ567 51 52 53 54 55 6 57 58 59 61ถึง69 61 62 63 64 65 66 67 68 69 71ถึง79 71 72 73 74 75 76 77 78 79นะคะทุกท่าน51ถึง59นะคะใจมาคา1 53 55 57 59นะคะ58พี่น้อง61ถึง69นะคะ61 63 65 66 68 69ค่ะ71ถึง79นะคะ72 73 76 78นะคะทุกท่านชอบคู่ไหน FC อย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะคู่ไหนที่เป็นคู่ตัวกลับใจก็ไม่วงนะพี่น้องใจยานพี่น้องไร้ตานะคะทีนี้เรามาดูตัวเด่นกันว่าทุกท่านจะชอบไหมนะคะเด่นเฉพาะกิจอยู่ที่4และ3กาชาติ9และ8พิเศษ0และ9นะคะปกติ6และ5 VIP 8และ7ค่ะทุกคนประมาณนี้พี่น้องมาดูคู่แต่ละ หน่วยกันนะคะเด่นเฉพาะกิจ4และ3ตัวเจาะวันนี้เป็น53 63 73 54 64 74กาชาติ9และ8นะคะตัวเจาะ58 68 78 59 69 79พิเศษ0และ9 59 69 79นะคะส่วน0ประจำวันพฤหัสบดีมีดังนี้นะคะ FC ฟังดีๆนะคะใจทวนให้2รอบนะ0ประจำวันพฤหัสสามารถใช้ได้ทั้งวัน 0110 0440 0550 0770 0220 อีกครั้งค่ะ 0110 0440 0550 0770 0220 ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ เด่นปกติ6และ5ตัวเจาะ55 65 75 56 66 76 VIP 8และ7 57 67 77 58 68 78 นะคะทุกท่าน ประมาณนี้พี่น้องเรามาดูคู่มัดรวมกันนะคะว่า FC ทุกท่านจะชอบไหมนะคะ มัดรวมทุกรอบทุกหน่อยประจำวันนี้นะคะ วันที่ 8 อยู่ที่เลข 8 และเลข 3 เรามาดูคู่ตัวเจาะไปพร้อมๆกันนะคะ 8 กับ 3 วันนี้มีคู่ไหนบ้าง 53 63 73 58 68 78 นะคะ แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำยังไงนะคะ ให้ FC ทุกท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกหน่อยนะคะ แต่ว่าหน่อยแรกใจก็ทำให้ดูก่อน ใจทำให้ดูแค่หน่อยเดียว พี่น้องใจบ่ผิดนะคะ เด่นเฉพาะกิจ 4 และ 3 มัดรวม 8 และ 3 เป็น 4 3 3 4 4 8 8 4 นะคะ 3 4 4 3 3 8 8 3 3 3 อย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนเนาะพี่น้องเนาะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่เลข 5 และเลข 0 เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55 นะคะสำหรับ 5 กับ 0 นี้ FC ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะพี่น้องแล้วแต่สิเอาไปใช้นะคะ ทุกคนแล้วแต่มักแล้วก็แล้วแต่ดวงนะคะ ทุกท่านค่ะ คนเราก็ดวงไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องบางคนก็ดวงดี บางคนก็ดวงไม่ดีนะคะ ทุกคนเหมือนกับแอดมินนะคะใจบอกเลขเข้า แต่ว่าเวลาใจที่ใจจะเอาไปซื้อ ไม่เคยได้นะคะ ทุกท่านหลุดเนอะพี่น้องบ่แมนว่าเป็นแอดมินบอกเลขถูกก็คือถูกนะ FC บ่แมนเด้อพี่น้อง ดวงไม่ขึ้นนะคะ ทุกคนFC ขาใจจะบอกวิธีการสังเกตนะคะ ถ้าสมมุติว่าเริ่มหลุดหน่อยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษหลุดให้ FC ทุกท่านหยุดนะคะ แล้วมาสังเกตเลขเด่นประจำวันหรือมัดเรียรัดรวมไหล ตัวไหนไหลให้ตั้นตามตัวนั้น ถามว่านอยปกติและนอยมี VIP ไม่มีสิทธิ์เข้าเหรอนะคะ มีสิทธิ์เข้าเหมือนกัน แต่ว่าสิทธิ์หลุดก็อาจจะน้อยเนาะพี่น้องบอกง่ายๆก็คือแหกบดีแล้วนะพี่น้องคะต่อไปก็หลุดนะคะ ทุกคนได้ง่ายเหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 8 สิงหาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ